ท้องเลยบ่
ใจเย็นๆเข้าไว้อย่าเฝ้าด่วนตัดสินหยังตั้งใจฟังมาล่าตอนนี้มีเรื่องสำคัญนะเพคะมเหสี
ข้าไม่เหลืองอย่างเหลือมาล่าง
ตอนนี้สองโอรสหน่อยถือจนไล่ลักลอบผ้าตัวนี้
ฮะ
ในเวลากลางคืนหมู่คนหลับเบิดแล้ว เหลือแต่ราชาเจ้าเนื้อหัวไตเทพเห็นเหตุการณ์ก็จังได้ติดตามไปซอยเหลือตอนนี้เสด็จพี กับราชคู่จักรวาลน่ะติดตามไปซอยเหลือสองกุมารน้อยคาดว่าน่าจะพากลับมาอย่างปลอดภัยในวันนี้ล่ะเพคะ
โทษลูกของแม่ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปกปัก
พญา พญาไต่เทพกับราชคูจักรวาลมาพอดีเลยเพคะ
เสด็จพี่
ปลาล่าเป็นจาง
ลูกชายของเราละเพคะ
เป็นจาง ใจเย็นสักคนตั้งใจฟังพี่ เอาล่ะทุกคนฟังทางนี้บ้านเมืองเกิดกลาโหน มีโจรลักพาตัวสองพระโอรสเท้า เราได้ติดตามสน ตามไปตอนดึกดื่นจนบ้าฟ้าสว่างแก่งสองกุมารน้อยกับบ่เห็น เป็นจาง พี่สั่งให้พวกทหารหาทุกซอกทุกมุมสองพระรถของเรากับบ่เห็นเลย
ขอเดชะพระเจ้าค่ะมันบ่มีโจรมาลักมาขโมยไปดอกพระเจ้าค่ะหม่อมฉันนี่เห็นกับตา พระโอรสน้อยทั้งสองนี่สือสัวโค้งไงคาบเข้าไปหม่อมฉันเห็นเสือคาบกืนลงท้องกับตาของหม่อมฉันเลยพระเจ้าค่ะ
บ่จริง
มีบุญมีคุณลูกพ่อ
มันคาบเข้าไปในป่าดงดิบมีน้ำซ้ำมันในพวกบริวารของเสือนี่ออกมาไล่ล่าพวกเก้ากระหม่อมจึงได้หนีตายเข้ามาในเมืองนี่ล่ะพระเจ้าค่ะนั่นก็หมายความว่าคันเป็นปานนี่แล้วพระโอรสน้อยทั้งสองนี่คงสิ้นพระชนในท้องเสือโคร่งใหญ่ล่ะล่ะพระเจ้าค่ะ
ท่านอาจจะคู่ นี่ท่านโกหกเราแม่นบ่ฮะ
หม่อมฉันเกิดเป็นคนมาบ่เคยตั๋วคนจากเทียพระเจ้าค่ะ
เราบ่เสือเราบ่เสือว่าลูกชายของเราตาย เสด็จพี่ ผมจะ
คอยเบ้ากันอย่าอาจเอือง ผิดเถียงกันให้ตา โอ้ยปัญหาเกิดขึ้นแล้ว คือดวงแก้วแตกสลาย วิบากกรรมซ้ำเติมหาย สิโทษฝ่ายใดผิดสองกุมารเสียชีวิตหอดปังตายบ้าเท้า ตกถึงข้าวก็เลยแย่ถึงข้าวสุกก็เลยแปร หัวอกพ่อก็ แย่ มันสุดแท้ ลื่นประมาณ นี่ ดอ เป็นจาง วิบากกรรมครั้งนี้จักกรรมเก่าแต่ปางใด ความเสียใจสมอนาถบ่ต่างกันกับเจ้า เป็นจางเอ้ย ให้เมียทำใจบางปงว่างเป็นน้ำเน เป็นสิห้องทำให้กุมารน้อยกับบ่ขึ้น ทำใจซา
พอป นกสิแตกมา หัวใจมุนทลาย
ความรู้สึกของพี่ตอนนี้พอแตกต่างกับเจ้า
ถ้ากุมารลูกชาย เจ้าสร้างมา บุญ น้อย เหลือแห่งคอยเหลือแห่งทาง แม่ที่ได้สุนิสา ลูกพัดมาตายก็ คิดขึ้นมาแล้วขาอ่อน ล้างสังหรณ์ในมือนั้น เจ้ามา เว้าหักเมียลาย คืนสุดท้ายก็ลูกจากนี้ไป ได้มาขอนอนนะ
เป็นจาง
กอดชนนี้ไว้ หรือมีนอนบ้านใส ควันใจ สามวังแผนสู้
อ้าว พระชายามเหสียาวาควมหนีพระเจ้าค่ะ
แนวผัวมีแม่หน่อย เป็นลอยเล่าละวางใจ
บ่มีผู้ใดอยากให้เป็นอย่างสี่ดอกพระเจ้าค่ะ
เสด็จพี่เป็นไงแล้วเอิ้นว่ามเหสี อย่าสุมีความคิดตำซ้ำปันนั้น
เออ
ตัวม่อมฉันเป็นเมียน้อยเป็นคนดีบอกเคยสัว เอาผัวคนยังถูกต้องบอกเคยได้ลักกิน อย่ามาหมิ่นประมาทลาย ลูกสายพี่ลูกสายฉัน ปากให้มันไพเราะอย่าใส่ความเมียหน่อย พระมเหสีนี่บ่ต้องมาคิดสงสัยพวกม่อมฉันเลย ลูกชายของเสด็จพีก็เท่ากับลูกชายของมาลาอย่ามากล่าวหากันลอยๆบ่ได้นะเพคะ
มันเร็วละเป็นจางไม่ต้องคิดอีหยังไรดอก
เหนือหัวพระเจ้าค่ะเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นถือว่าเป็นเรื่องบุพกรรมยากสิหาวิธีหลบหลีกหนีบ่มีมมถือว่าพระโอรสน้อยทั้งสองได้เมิดกรรมเมิดเวรแล้วพระชายากสิบ่ต้องเป็นห่วงอีหยังพระชายามเหสี พวกหม่อมฉันนี่บ่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแต่มันเกินความสามารถที่จะเอาชีวิตของพระโอรสน้อยได้พระเจ้าค่ะตายแล้ว
เอา ท่านราชครู
แม่นหยัง
คนตายเนี่ยคนตายมันเป็นเป็นมันไกลเพราะแสดงว่าต้มไส้ไปประคามสดน้ำโกโก้ได้เจ้าคุณสิบอกง่ายคักปะนั่นแท้
เอามึงเบางาบงาบอยู่นี่มึงมีความสามารถจะไปซอยเพิ่นได้แต่ฮะ
ไปจังไรกันไปเสียกันสร้างข้าพ่อยตัว
ขันมึงมึงเก่งหลายมึงนำเข้าไปในป่าดงดิบที่ละมึงไปเอาโอรสออกมาให้กูเห็นแน่มึงไปบ่
เป็นบ้า บ่แล้ว
เออขันมึงไปบ่ได้มึงอยาเบา
โดยเฉพาะเดี๋ยวนี้พระโอรสมีคุณมีคู่หมันคู่หมายแล้วใกล้สิได้แต่งการแต่งงานแล้วผู้ใดสิรับผิดชอบปะเนี่ยเอา
เอาที่นี่มาปึกหายปึกขาดแต่บาทนี่
แม่นหยัง
เขาจังว่าตาย ตาย ตาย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 มึงเข้าใจปะคำว่าตายน่ะ
ก็เข้าใจอยู่
เออตายแล้วมันเอาขึ้นบ่ได้อีกอนาคต ยังมีอีกไกลมีโตตายมีโตแทนบ่แน่อีกบ่กี่วันเนี่ยพระชายามาลาน้องสาวของเราอาจจะตั้งครรภ์ให้กำเนิดพระโอรสพระองค์ใหม่ก็ได้มึงจะไปหู้ติ ไปคิดยากนี่ยัง
เอาเถอะเอาเถอะ เป็นจางตั้งใจเสียเถอะเขาคอยคิดทำบุญหาตั้งใจสาเมียหักเสร็จน้ำตาสาเมียอาย